พิณแคนเจ้าเป็นสัญญาณการพบพ้อ สิได้นำพาพี่น้องเลาะบ้านสองเมือง คลิปนี้นำพาท่านผู้ชมมาเบิงมาเลาะ บ้านพระบุอำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่นครับ สำหรับความเป็นไปเป็นมาของชุมชนบ้านพระบุ มีความสอดคล้องกับชุมชนหลายหม่องหลายบ่อน ในเขตพื้นที่ของ จังหวัดขอนแก่นนำกันครับ จากที่ผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนเพิ่น เว้าเพิ่นเล่าสืบทอดต่อๆกันมาครับว่า เมื่อประมาณพัน ปีเศษมาแล้ว มีพระผู้ มากด้วยอิทธิฤทธิ์องค์หนึ่ง เพิ่นได้ผุดได้โผล่ขึ้นมาจาก บริเวณหนองพระบุ แล้วก็ได้ไปนั่งอยู่ที่ โน่นพระเจ้า ไปสงน้ำต่อที่ห้วยพระเน่า แล้วก็ไปยืนอยู่ที่ พระยืน ซึ่งเป็นอำเภอพระยืนปัจจุบันนี่ครับ จากนั้นก็ข้ามแม่น้ำชี ไปที่ท่าพระ แล้วก็จาริกเดินทางต่อไปทางบ้านดอนบม ไปพุ่นละครับทางบ้านพระคือ ผ่านบ้านโนนท่าน แล้วก็หายวับไปทางบ้านพระลับ ก็คือสิเป็นที่ไปที่มาเกี่ยวเนื่องกันกับ สื่อหมู่บ้านต่างๆที่มีความสัมพันธ์สอดคล้องจากที่ได้ กล่าวมาข้างต้นแหละครับ อันนี้คือคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ที่เพิ่นเล่าสืบๆกันมา แต่สำหรับบริเวณหนองพระบุหม่องนี้ครับซึ่งเป็นสถานที่ที่พระผู้เพิ่นมีฤทธิ์ได้โผล่ได้ผุดขึ้นมานั้นก็ยังมีดาบสหรือว่าตาปะขาวผู้ทรงศีลได้ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมอยู่ในแถบบริเวณนี้ พอเพิ่นได้เห็นว่ามีพระผู้มีฤทธิ์แก่กล้านั้นได้ผุดโผล่ขึ้นบริเวณนั้นเพิ่นก็เกิดความศรัทธาอยากออกติดตามเพื่อสิได้พบได้พ้อฝากตัวเป็นศิษย์หรือว่าได้ศึกษาธรรมะนำแต่กะบ่สามารถที่สิตามท่านพระผู้ทรงฤทธิ์องค์นั้นได้แต่ด้วยความศรัทธาดาบสหรือว่าตาปะขาวผู้นี้เพิ่นก็เลยกลับมารักษาสถานที่ที่พระโผล่ขึ้น สถานที่หม่องนี้เป็นที่หวงแหนของดาบสหรือว่าตาปะขาวผู้นี้เป็นอันมากครับ พี่น้องชาวบ้านในแถบบริเวณนี้ก็ให้ความเคารพศรัทธาตาปะขาวผู้นี้ครับเพราะว่าเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์มากคือกันสามารถคุ้มครองป้องกันภยันตรายภัยต่างๆให้พี่ให้น้องในแถบถิ่นแถวบริเวณ เวลาเกิดทุกข์เข็ญเกิดทุกข์ร้ายแนวใดก็ได้มาเพิ่งพาอาศัยตาปะขาวผู้นี้แหละครับให้เพิ่นซอยเมื่อมาสักการะบูชาบนบานศาลกล่าวหรือว่าขอสิ่งใดกะรู้สึกว่ารับผลสำเร็จหมดทุกอันทุกอย่างส่วนในทางพระพุทธศาสนานะครับเพิ่นได้มีการสร้างพระพุทธรูปปางลพบุรีแล้วก็กูปราสาทขึ้นไว้ครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธาให้ลูกๆหลานๆให้พี่น้องประชาชนชาวบ้านหรือว่าผู้เคารพศรัทธาในละแวกนั้นแหละครับได้กราบไหว้บูชาดังที่ได้ปรากฏนะครับที่บ้านพระบุก็มีการสร้างพระพุทธรูปไว้ถึงสององค์สองแห่งองค์แรกนั้นสร้างไว้ที่โนนพระเจ้าองค์นี้ปัจจุบันนี่ได้ถูกทำลายหายสาบสูญไปแล้วครับส่วนองค์ที่สองเพิ่นสร้างไว้ที่วัดโนนท่านหลวงปู่พรหมาเพิ่นได้นำมาบรรจุไว้ในพระธาตุที่วัดบริบูรณ์แต่พระธาตุทางเก่ากะด้วยความเก่านะครับก็ได้พังทลายลงในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ดจากนั้นก็ได้นำองค์พระนะครับไปเก็บไว้ในหอพระที่วัดบริบูรณ์ในปัจจุบัน โดยเฉพาะแล้วนะครับความเกี่ยวเนื่องความสัมพันธ์กันในความเชื่อและกะสิ่งที่เว้าที่บอกต่อๆกันมานี่ ก็ยังมีการ สร้างพระ รูปนาคปกไว้ที่โนนพระเจ้านะครับมีการสร้างขึ้นให้เห็นเฉพาะท่อนเศียรซึ่งแสดงให้เห็น อิริยาบถนะครับตอนพระผู้เพิ่นโผล่ขึ้นมาจาก ดินนะครับภาษาชาวบ้านว่า บุหรือปุขึ้นนั่นแหละครับจากพื้นดิน จังสันนิษฐาน ได้อีกอย่างหนึ่งว่าชุมชนบ้านพระบุนี่ได้มีกำเนิดเกิดขึ้น มาตั้งแต่สมัยเดียวกันกับที่มีการสร้างพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นชุมชนเก่าแก่มีอายุ ประมาณ เล่าแปดร้อยปีมาแล้วครับ ปัจจุบันนี้บ้านพระบุได้รับยกฐานะขึ้นเป็นเทศบาลตำบลแล้วครับพี่น้อง ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่น บ้านพระบุนี่ก็ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของตัวอำเภอพระยืน อยู่ห่างประมาณสิบกิโลเมตรครับ ตามเส้นทางรพชหรือว่าทางหลวงชนบทสามศูนย์ห้าสี่ครับ บ่อแก่พระบุ ขันมาตามเส้นทางนี้ก็สิมาฮอดมาถึงพี่น้องชาวบ้านพระบุแล้วครับอยู่ห่างจากตัวอำเภอพระยืนสิบกิโล อยู่ห่างจาก ตัวเมืองขอนแก่นนี่สามสิบเอ็ดกิโลเมตรครับ พื้นที่ของเพิ่นกับฝั่งด้านทิศเหนือติดกับตำบลขามป้อมฝั่งด้านทิศใต้ติดกับตำบลโคกสำราญ ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับตำบลบ้านโตน ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับตำบลทาสาลาอำเภอมัญจาคีรี เทศบาลตำบลพระบุนี่มีเนื้อที่ครอบคลุมทั้งหมด สิบเก้าจุดแปดเก้า ตารางกิโลเมตรครับหรือว่า ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า ไร่ครอบคลุมบริเวณทั้งหมดแปดหมู่บ้านครับพี่น้อง ก็มีบ้านพระบุบ้านพะเนา บ้านหันบ้านโจดน้อย บ้านโพคุมดินบ้านทางงาม บ้านไม้ชัยพรแล้วก็บ้านหัน ได้นำพาพี่นำพาน้องมาเลาะ เบิงบริบทชุมชน พร้อมกับเรื่องเล่าวความเป็นไปเป็นมาของ พี่น้องชาวพระบุแล้วกะสิได้ อำลาพาจากล่ะครับไว้พบไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้า ฝากพี่ฝากน้องซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ เป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกเรื่องเล่า ของชุมชนคนอีสานไว้ในช่อง YouTube พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ